โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เถ้าแก่น้อยมาแล้วจ้า
ย
เถ้าแก่น้อยพารวย ตอนเคร็จลับยอดนักขาย โอกาสไม่เคยหยุดนิ่งที่จะเดินมาหาคุณ อยู่ที่ว่าคุณพร้อมที่จะเปิดรับมันหรือเปล่า ลองหัวเราะดูบ้างสิครับ เพื่อบางทีอะไรๆในชีวิตจะง่ายขึ้น โอกาสมีมาเสมอสำหรับผู้ที่ไม่เคยสิ้นหวัง มีสิ่งหนึ่งในโลกกลมๆใบนี้ที่แน่ไปซะยิ่งกว่าแช่แป้ง คือความสุขย่อมเป็นของผู้ที่ออกตามหาเสมอ และแน่นอนว่าคนที่หัวเราะก็คือคนที่มีความสุข ทุกคนมีสิทธินั้น คุณ ผม และคนอื่นๆ ก็ไม่มีเว้น โดยพื้นฐานแล้วความสุขเนี่ยเป็นสภาพหนึ่งของจิตใจมิใช่ทางร่างกาย โดยที่มีจิตใจเป็นผู้ควบคุม เป็นเรื่องธรรมดา หากคนเราจะก้าวพลาดเหยียบลงบนเปลือกกล้วย ในขณะที่สองตากำลังสอดส่องหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่อยู่ แต่เรายังคงมีความสุขกายสบายใจ และมีจิตใจที่นิ่งสงบได้ ถ้าเราต้องการ หรือแม้กระทั่งแอบส่งยิ้มให้กับมัน ทั้งหมดนี้ล้วนขึ้นอยู่กับสภาพของจิตใจ คุณเคยหัวเราะกันบ้างไหมล่ะครับ ลองหัวเราะดูสิครับ แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
คนเราเกิดมาต้องอย่าท้อ ถึงจะท้อก็อย่าถอย
เกิดเป็นคนอย่ายอมแพ้ เถ้าแก่น้อยให้กำลังใจ ท้อได้แต่อย่าถอย เถ้าแก่น้อยให้กำลังใจ
คนเราเกิดมาต้องอย่าท้อ แล้วอย่าลืมติดตามเถ้าแก่น้อยอีกนะคะคะคะ